ขอให้พี่น้อง อีหยังล่ะ โอ้ อวยพรว่าท่านเป็นปานใดดอก
ความสุขความเจริญในปี67ค้าขายลำลำรวยๆทุกคน ตลอดซุ้มนางอยู่นี่ละ รับ
พ่อมาซื้อเห็ดกระด้างแต่
ซื้อเห็ดกระด้าง
เตี้ยวไปซุปกินมื้อนี้ดีครับ
ซุปมื้อนี้ละใส่บักแปบใส่บักตัว
ใส่บักทั่วบักเปียถึงพ่อ จักบาทในถุงนึงอะพ่อ
20 บาท
20 บาท ผมถามตรงๆพ่อ มีแค่วยำหมดละพ่อ ฮะ
ฟักมุนๆกันเรื่อยๆก็ได้ดอก
โอ้ยผู้เฒ่าอยากกินเห็ดกระด้างนะครับนั่นแหละพ่อมานะครับพ่อมาเอาพ่อมาอีกเมื่อกี้มื้อสิ้นปีแล้วอวยพรให้พี่น้องทั่วโลกน้ำกันเนี่ยเอา
เดี๋ยวนี้ได้84 ปี85ที่มามือนี้ละ
อันนี้บอกหวยบ่พ่อใบหวยบ่
ฮะ
ใบหวยบ่85นะ
อันนั้นแล้วแต่ผู้ที่โชคมาเนอะ
เตี้ยเอาอวยพรให้พี่น้องทั่วโลกน้ำกันพ่อเอา
อายุวันโนสุขังพลังที่เบิ่งน้ำกันนะ
ครับ พ่อมาใกล้สุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ เป็นสุขภาพแข็งแรงปีหน้าค้าขายก็ให้คล่องๆนะพ่อเด้อเป็นลมโพลมไซลูกหลานเนาะเอาขอบคุณหลายพ่อ
ได้เบิ่งไอ้หมูเบิ่งพวกเบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่
ปีหน้าจะค่อยพ่อกันไหมนะพ่อเนาะเอาขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับครับครับโอเคโอเค
เอาไปถึงเหรอ ฮะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะเมืองตลาดงัวน้ำกันมื้อนี้พามาที่ ตลาดนัด โคกระบือบ้านหนองขามนะครับตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคมเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วนะครับ อีกบ่กี่มื้อก็จะสิ้นปีแล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วมื้อนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านบ่ว่าเป็นนายฮ้อย พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมื้อนี้ให้มันทุกคนนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเลาะเบิ้งบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือน้ำกันนะครับ ตัวเลขแหกมันเดี๋ยวตีมาเดี๋ยวที่พาพี่น้องมาเบิ้งงัวเลี้ยงของพอสมนึก
ครับ
สวัสดีพี่น้องน้ำกันครับผมเจอกันเมื่อนี้25เนาะ
ครับ25 ธันวาคม
สัปดาห์สุดท้ายของปีแล้ว
สุดท้ายของปี
25นี่เป็นวันคริสต์มาสพร้อมได้หมดนะ
ครับผม
ถ้าทำน้ำฝรั่งอ่ะเนาะ
แมน
ทำน้ำฝรั่งกับวันคริสต์มาสนะครับวันปีใหม่ฝรั่ง
ครับผม
ได้มามื้อนี้เป็นเขาเอื้นเขาอย่างไรครับนะ
เขาบี้ครับเขาบี้
เขาบี้ ผ่านจากตัวแล้วเนาะ
ลูกตัวที่4ครับเนี่ย
อันนี้ได้ที่ไหน
ครับผม
เป็น
แม่ลูก
เด็กหญิงที่ไหน
เด็กหญิงครับยังสวยเลยเนี่ย
ได้3 เดือนได้ฮอดบ่ครับ
3 เดือนกว่านิด
พ่อเขาได้ละพอ
พ่อเขามันถกทับโตบ้านครับทับโตบ้าน
เครื่องดำยังดีแล้วนะครับ
ดำหนา
พอเบิ้ง เครื่องดำนะเบิ้งเนื้อหนังด้วยป่ะครับ
ครับเนื้อหนังครับ
หนังย่นดี ขอดี ด่างหน่อยนึง
เขานี่ต้องตัดไว้นี่เนาะ
เขานี่ก็แต่ว่าเขาโยกกันบ่เขาเนี่ยเนาะ
ครับโยก
เขาที่โยกครับ ความสูง140ได้บ่พอครับ
142
วัดแล้ว
ครับ
เขาได้ขึ้นหรือยังครับตอนนั้น
ได้ครับ
เขาขึ้นหรือยัง
ยังครับ
ไอ้ถ้าใดเราพอว่าไว้
ผมเปิดไป50,000
50,000แล้วครับเปิด
ทีนี้พ่อค้าเพิ่นมาวนให้เพิ่นให้45,000ผมขายบ่ได้ผมบ่ได้กำไรแต่ว่าก็ได้ทุนอยู่
โอ้
ได้ทุนอยู่มาวนหลายคนแล้ว
ก็ต่อรองหน่อยเนาะ
ครับผมต่อรองได้
ให้พี่น้องได้ดูราคานำด้วยครับเด้อกับพี่น้องทางบ้านมีงัวลักษณะนี้
ครับผม
ที่ขอเบอร์ได้ไงพอ
ขอเบอร์ก็เบอร์ติดต่อได้ก็ 083 770 4794
ครับ พอสมนึก
ครับผม
มาจากแก้งคอ
ครับ
ก็พี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงไว้ต้องหาแล้วพอที่สิ้นปีแล้วอวยพรให้พี่น้องได้ห้อยเลยพี่น้องทั้งบ้านน้ำกันเนี่ย
ก็ ใกล้สิ้นปีในวาระดีที่สิขึ้นปีใหม่เนี่ยเนาะครับเนาะก็ขอให้พี่น้องในห้อยทุกคนนะครับประสบความสุขพี่น้องแฟนคลับของนี่แหละครับแฟนคลับของหมอชวโรจน์เนี่ยนะครับทุกคนมีความสุขปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับ
อีก ครับ
ให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ บ่เจ็บบ่ไข้บ่จนนะครับตลอดปีตลอดปีและตลอดไปนะครับ
ครับ ครับผมโอ้ขอบคุณหลายพอครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
พอกันนะครับเด้อพอก็ให้
ครับ
โชคดีร่ำรวยอย่างเดียวสุขภาพแข็งแรง
ครับผม ครับผม
ให้มันหมานพ่อมุนนะ
ครับ
พอคนที่พานจากตัวแล้วครับพานลูกอ่ะ ต่อไปตัวที่ห้าโอ้ แสดงให้ลูกดีเนาะ
ให้ลูกดีต้นสี่ตัวเลย
ให้ลูกดีครับ นมก็ดีด้วยครับนะ
ครับนมดี
แต่ว่าเขานี่บ่ได้ตัดหรอกนะครับเนาะ
บ่ครับปล่อยธรรมชาติมาเลย
เขาโยกตลอด
ทางมัน
เขาคือที่บ่ยาวแล้วแหละครับเนาะ
บ่เนี่ยซ้ำนี่แหละครับ
ครับ พี่น้องไปโทรหาผอ.สมนึกจากแก้งคอนะครับ ที่พาพี่น้องเอาเบื้องงัวเลี้ยงของห้อยหลอดได้ไหมครับ ห้อยหลอดสวัสดีพี่น้องน้ำกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้หนาวคักบ่เดี๋ยวเนาะ <laughs> ใส่โม่งเลยมื้อน่ะหนาว
ใจมุงมันหนาว
สองมื้อแล้วครับหนาวใช่ผมอ่ะเป็นจังได๋เนี่ยห้อยหลอดเป็นเดียวทั้งหมดนี่ครับเป็นบ่
อันนี้มันนี่แม่มันอันนั้นก็ลูกมันนั่นก็ลูกมัน
โอ้นี่แม่
แม่ก็ทับแล้ว
มีลูกมาในมื้อนี้สองตัว
มีลูกสองตัว
เป็นลาตัวนึงอันนั้นตัวผู้ตัวแม่ครับน่ะตัว
ตัวแม่ครับตัว
สนตะพายแล้วตัวแม่บักลาน้อยตัวผู้
แรก ลาน้อยตัวผู้
ที่นี่ห้อยหลอดเขาที่เปิดเนี่ยเขาที่แยกเลยว่าเขาที่เปิดชุดไงเลยครับ
เปิดชุดใหญ่72 ตัวนั้น35ตัวนี้37
อ๋อ 35 37
แมน
อีหลานนั้น35ชุดนี้ 37แม่ลูกเลยครับเด้อ 37ผสมผู้ใดไว้ครับ
แม่ลูก 37 แต่ว่าแม่มันทับแล้ว ผสมตัวไว้ครับ
ผสมโตเนาะ
ครับ
เป็นตัวที่3นะครับเนาะ
ตัวที่3
บักลานี่เป็นลูกผู้ใดครับห้อยหลอด
ลูกตัวที่2นี่แหละ
บ่บักลาตัวนี้ไหมเป็นลูกซ้ายผู้ใด
ลูกไส้ทับตัวเหรอครับมันทับตัวมาเบิดตัวเหรอ
อ๋อผมตัว แต่ว่าเขาส่งลูกดีเนาะ
ครับ
บักลานี่ผิวพรรณงามได้นี่ สวดทรงโอเคเลยนี่ครับนะประมาณ 6-7 เดือนได้เยอะกว่าครับ
งัวแถวตัวนั้นมันโอ้งัว
พอพันนะเตี้ย
ครับ
โอ้ยเบิ่งขนาดแม่เขาบ่บันไดเนาะเขาส่งลูกดี
แม่บ่ปานใดนี่เฮ็ด
ครับส่งลูกดี
เบิ่งตัวแม่
มา
ดีมันหลด
เบิ่งน้ำกันครับมา เครื่องดำเลยครับเด้อแม่เขาเนี่ยเครื่องดำอันนี้ลูกสาว
หมื่นกว่ากีมันหลด พูดล่ะ 30,000 กว่าคือกันล่ะ
ห้อยหลอดตัวนี้คือหรือยังครับ
อันนี้มันคมอยู่มันเริ่มสิคมน่องมันแล้ว
โอ้แสดงเริ่มมีอาการแล้ว
เริ่ม สิคม ครับ
สูงที่145
140 กว่าขึ้น
เนาะ45ถอยเลยครับเด้อ
4 บวก
เนื้อหนังดี
หมายว่า 40 บวก
กับคอกระตีเป็นเอกลักษณ์กับด่างหน่อยนึง
แต่ว่าตาอยากซ้อน ตาซ้อนยังเหี่ยวใส่ตามันเหลือเบิ่งนะ
เฉียด
บอกตรงๆรถนะ
ไอ
นี่ข้างเดียวเนี่ย
เอาบักนาวฮะ
มีตำนี้
เป็นโดนแล้วบ่นะครับตานะ
มันก็โอ้ยก็ซื้อมามันก็คนก็วางสั้นละ
เอาบักนาวฮะให้เขาได้ครับเด้อ
ครับบักเน่าที
บักนาวฮะ ขาแม่เพื่อคณะตาก็เป็นแม่ เอาบักนาวฮะรอบเขาตานะครับ
บักเน่านะบักเน่าเฮาเนี่ย
สูงก็ 145แน่น จะแพงผ้าเครื่องแล้วก็มาฮะฮะรอบตาเขานะครับ ขาแม่
ขาเสียแม่ขาแม่
แข้งขาดีอยู่หน่วยก้านดีตู้
แต่ว่าแม่มันทับแล้ว2 เดือน
แม่กระทับ
ครับ
มันบ้านนะครับนะ
รับประกันท้องอีก ทับบ้านนั่นละทับ ตัวนี้ละ
อีหล่าแม่ก็เครื่องดำเลยครับ
แม่ก็เครื่องดำ
ลูกสาวนี่ก็เครื่องดำท้ายนี่หนาปึกเลยแต่ว่าพูดถึงท้ายอวัยวะเพศนี่มันเสี่ยงกันเลยผมที่ว่าท้ายเลยครับเด้อพุ่มหางดีทั้งสองบักลาน้อยนี่ก็เนื้อหนังดีหน่วยการใช้ได้
ครับ
พูดถึง
นี่ ลูก2 ตัวลูก3ในท้องนี่ละ
ครับครับครับแม่เขานี่ก็ได้สูงประมาณ140
130 กว่าขึ้น
โอเคไปเบิ่งตัวขาวน้ำกัน
บ่ถึง ที่ดอกที่
ตัวขาวนี่เป็นงัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อครับ
งัวเลี้ยงครับม่านครับ
ผสมแล้วจีครับ
ผสมแล้วครับ
ผสมได้จากเดือนแล้วครับ
ผสมได้จักเดือน
4 เดือน
4 เดือนกว่า
พ่อทั้งใดครับ
พ่อตัวครับ
ออกคมตัวที่เท่าไหร่2
พอต
หรือ 3ครับเนี่ยรอบนะ
ัวที่3แล้วมั้ง
เดี๋ยวผมเบิ่งเครื่องหน่อยก่อนเด้อ
ครับ
เบิ่งเครื่อง
บด
ติดบดหน่อยนึงนะครับ
ติดบดเครื่องดำอยู่
เครื่องดีนะครับหางก็ดี เนื้อหนังดีอยู่เท่าไหร่ครับไหนว่าไป
เปิดไว้37ครับ
37,000
37,000
ที่ขอเบอร์ครับมาเพื่อพี่น้องโทรหา
061
ครับ
5531 485
ยังไปโทรหาเบอร์นี้เลยครับเด้อพ่อหลอดมีอีกเตี่ย
ตลอดเป็นคน
สองตัวนี้เตี่ย
สองตัวนี่
โอ้เอามาเพื่อพี่น้องผู้ทุนบ่หลาย
อันนี้หังห้อย เด็ด
หลายเท่าไหร่ครับ
ตัวละ 14,000
หลายละ10 14 ถึง2ตัวถ้ายกคู่รถให้หลายเยอะครับเนาะเบอร์บังหันได้ครับเด้ออันนี้เป็นงัวไอ้บ้านๆอายุก็เดียมันจาก
ครับ อืม
5-6 เดือนเนาะ
ครับ
คือที่ขวบปีแล้ว
สีไล่ๆนั่นละ
เนาะเพียงแต่ว่าสำหรับผู้ทุนหน่อยเลยครับเด้อนี่ต่อรองแล้วเอา ห้อยหลอดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีเยอะเด้
ครับ
ที่ให้อวยพรในพี่น้องทั่วโลกน้ำกันมาหรือบรรดาในห้อยมาอ่ะอวยพรนะ
โอ้ยพ่อนจังไดล่ะ
อวยพรเลยครับอ่ะ
โอ้ยโอ้ยพ่อนบด
ต้องว่าเป็นครับเพราะว่าขายงัวยังขายเป็นอ่ะอวยพรในพี่น้องอ่ะว่าอะไรก็ได้ครับอ่ะ
ขอให้พี่น้อง อีหยังล่ะ โอ้ อวยพรว่าท่านเป็นปันไดดอกขอให้ พี่น้องสุขภาพ บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ ให้มีให้ร่ำร่ำรวยรวย
ครับ
ให้ซื้องัวให้งัวเป็นราคาเนี่ย
เอาพ่อหลอดก็ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับ
เจ้าก็ให้ร่ำรวยกันเอาสุขกายสุขใจ
ครับ
ขอบคุณหลายห้อย
ครับขอบคุณครับ
ห้อยหลอดมาจากแก้งคอนะครับ
ครับ
ส่วนนี้เป็นของห้อยเดียดมาจากโคกโพชัยด้วยครับนะพี่น้องไปต่อรองแล้วเอานะครับคือที่หนาวคักเมื่อนะห้อย
หนาว
ครับที่พาพี่น้องมาเบิงงัวเลี้ยงของห้อยมาจากแวง
แวงน้อยครับ
น้อยครับผมใกล้ๆคอนสวรรค์เขานี่แหละ
ครับ
ได้มาจากตัวเมื่อไหร่ห้อย
มาสองตัวครับครับแม่นางน้อยแม่นึง
อันนั้นก็งัวเลี้ยงเนาะ
ครับ
เอาตัวนางไงนี่ก่อน นางไงนี่ทั้งท้องหรือยังครับ
ท้องแล้วครับ3 เดือนครับ
ผสมผู้ใดไว้ห้อย
ผสมใหม่บามันแดงเขาเนี่ยครับตาม
เป็นนางที่ออกเอิ้นสียังไงสีออก
สี
นวลๆปะ
สีว่าเหลืองก็ได้ว่านวลก็ได้ครับ
เนาะ
พอถึงกับแดง
เป็นเม็ดกระเปลือกนะห้อยเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ105เท่าไหร่
สูง160ได้อยู่ครับ
เนาะ จากตัวแล้วครับพาลูกอะห้อย
พาลูก2 ตัวครับผมลูก3ในท้องครับ
ลาตัวนี้เครื่องพานะครับเครื่องจะบ่ออกดำนะครับหลายกว่าครับ ท่ายเดียงเราอยู่หางก็หางลึกหางเหนียว ผสมพ่อบ้านๆมาที่ห้อย
แม่นครับ
โอ้หน้าเราคมแล้วเหรอครับนะ หน้าคมดี เท่าไหร่ครับห้อยว่าไว้
เปิดไว้37ครับ
37แล้วครับเปิดนะครับแล้วก็ต่อรองแน่น้องห้อยเนาะ
ครับผม
กันว่าไก่ก็ไปส่งให้พี่น้องได้
ครับ
ป้าห้อยเบิ้งหัวสาวน้ำกัน สาววัยรุ่นอีกสองสาว สองตัวนี้เนาะห้อยเนาะ
ครับผม
สองตัว พี่น้องมัก หัวสาว
สาวครับ
สาวนี้ก็บ้าน
ครับผมบ้าน
หลายเท่าไหร่ครับห้อย
ตัวนี้เปิดไว้18,500ครับ
สำหรับผู้ใดพี่น้องผู้ใดทุนบ่หลายนะห้อยเนาะ
ครับ
เอาไปดอมไว้ในคอกหลายเท่านั้นได้ครับ
ตัวนั้นเปิดไว้ที่12,000ครับ
ยังต่อได้อีกบ่ครับ
ต่อได้ครับ
ต่อได้อีกกันบ่ไก่ก็ไปส่งให้พี่น้องเนาะ
ครับผม
12,000มาห้อยขอเบอร์ที่ไหนครับมา
098
ครับ
1782364ครับผม
ห้อยเล็กจากแวงน้อย
แวงน้อยครับ
อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปี2566แล้วห้อย
ครับ
อวยพรให้พี่น้องทั่วโลกเหมือนกันครับมา
ครับผม สิ้นปีแล้วครับว่าปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มีความสุขครับสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยรวยสุขคนนะครับเด้อ
ครับผม
ครับ
ห้อยเล็กกันในห้อยเล็กเด้อ
ครับผม
ห้อยเล็กไก่ล่ำให้รวยขายหัวก็ให้คล่องๆนะครับเด้อ
ขอบคุณครับ
ปีหน้าฟ้าไม่ก็เจอกันไหมนะห้อยเล็กเนาะ
ผม
พาพี่น้องมาเบิ่งหัวของห้อยตึงน้ำกันนะครับแต่ว่าเราบ่ลงรถเป็นบักหลาเนาะห้อยเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ครับบักหลาเนี่ยห้อย
14,500ครับ
เพื่อพี่น้องเอาไปขุนเอาไปธุระปับปังได้ครับได้เนี่ยนะครับไอ้หนุ่มน้อยที่ขวบกว่าเนาะห้อยเนาะ ขวบกว่าบ่
ประมาณนี้แหละครับที่เขาขวบ
14,500 ขอเบอร์นะครับห้อยมา ครับ
063-019-5919
ห้อยตึงจากเมืองพ้นบ่ครับ
ครับเมืองพ้นครับ
เอามาตัวเดียวที่เดียว เอามาตัวเดียวเท่านี้
ตัวเดียว
โอ้คือมาหน่อยแท้
<laughs> บ่มีงัวครับใกล้ปีใหม่แล้วก็หยุดครับ
คือมันหนาว ใกล้ปีใหม่ละเอาห้อยอวยพรให้พี่น้องน้ำกันครับ
ครับให้เฮงเฮงรวยๆเด้อครับเด้อ
ได้ห้อยก็ได้เนาะ
ปีใหม่แห่งงัวเป็นราคาหลายๆ
ครับผมเอาห้อย
ขายยากหลายปีนี้
<laughs> ครับเอาให้ผ่านเพื่อไปด้วยดีเนาะห้อยเนาะ
ครับ
ห้อยกันนะครับเด้อให้ร่ำๆรวยๆให้มีความสุขต้องห้อยตึงเด้อ
ครับ ครับ
ขอบคุณมาก นี่พาพี่น้องกับเบิ้งงัวของห้อยน้ำกันแต่ว่าห้อยลุกบ่ไหวครับ เป็นยังคุณลุกบ่ไหวครับห้อย
มันหนาวมันจัง
<laughs> คาจังอากาศหนาวราคาจังนี่ด้วยครับงัวเล้าไหนอีหลานะเขาวีวีน้อยนึงนะ ห้อยนี่มันเป็นอันใดครับในเลี้ยงหรือว่าจังใด
มันสายพันธุ์เนี้ยสายเนี้ยเลย
มองตรงแล้วเนาะ
ขายเนี้ย
ตัวนี้ด้วยครับอีหลาหนังออกขาวๆนะเท่าไหร่ครับห้อยว่าไว้
ห้องไว้ 23,000 บาททวน
ไปคันบ่ไก่ไปส่งให้พี่น้องเนาะห้อยเนาะ
ฟรี
ครับ มาขอเบอร์ที่ไหนครับมา
096
ครับ
460
ครับ
3842
ห้อย
ห้อยวม
อ้อม
ครับ
ในฐานะอีกบ่กี่มื้อที่สิ้นปีแล้วครับเอาอวยพรให้บรรดาพี่น้องบ่ว่าใกล้ว่าไกลเมืองไทยเมืองนอกเอาอวยพรให้เพิ่นให้พี่น้อง
ปีใหม่ ก็ขอให้พี่น้องกว้างขวางอยู่ดีมีแหงร่ำร่ำรวยรวย
ครับ
บ่เก็บบ่ไข่บ่จน
ครับ
ครับ
เอาให้อ้วมกันนะครับเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยปีหน้าขายงัวก็ให้มันหมานนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
จะค่อยเจอกันไหมเฮาครับ
ครับครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัวของห้อยพระวดลหรือพระวดลฟาร์มนะครับมาจากโคกโพชัยสวัสดีครับผม
เอาเด็กปีไหมครับ
นี่ของห้อยเนาะ
ครับผม
นี่น้อยนี่เป็นเด็กชายเด็กหญิงครับ
เด็กชายครับ
ลูก
เด็กชายป๊อกเด้ง
เดือน นึงได้บ่ครับเดือนนึงอ่ะ
ครับเดือนหนึงวันที่24ตรงไหนนะ
โอ้มา
วันเนี่ย
ห้อยมาเบิ่งน้ำกัน พาเด็กโตแล้วครับ
อันนี้มันได้ลูกตัวที่สองนะครับเนี่ย
ตัวที่สอง
ครับเขามันดอสิ
ดอกเขา150ได้บ่ความสูงแล้วครับ
โอ้บ่ได้วัดผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ครับ
ประสบการณ์เขาน่าที่ถึงอยู่เนาะ
ครับน่า
วุดวิดแหละครับอ่ะวุดวิด
ครับ ประมาณ147 48 ครับ
ที่ออกแดงๆนี่ด้วยครับเนี่ยออกถือว่าแดงอยู่
แม่นครับ
ลูกก็แดงดีอยู่อันนี้เป็นลูกบ้านๆนะห้อยเนาะ
ครับเป็นลูกผสมตัวมาครับ
ลูกบ้านๆห้อยเท่าไหร่ครับว่าไว้
ว่าไว้35ครับ
ต่อรองได้แน่บ่ครับ
ครับได้ครับ
ไปส่งให้พี่น้องได้เนาะ
ได้ครับ
จาก100 กิโลถอย
ครับ
อ่ะเบอร์ครับผม
เบอร์09ครับ
ครับ
489 44 803ครับ
ห้อยพวดลหรือพวดลฟาร์มจากโคกโพชัย
ครับพูดดอนฟาร์มครับ ผู้ใช้ครับผม
เอาอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปีแล้วห้อยเอาอวยพรให้พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลน้ำกันอ่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหัวทุกคนครับเกษตรกรทุกคนนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับเพราะว่าอาชีพใดสาขาใดนะครับ ครับปีใหม่นี่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆห้อยพับดนกันด้วยครับเด้อปีนายเป็นปีของเฮาครับผมค้าขายง่ายมือคล่องๆร่ำรวยร่ำรวยครับ
สาธุครับ ครับผม ครับครับ ครับโชคหมานกันทุกคนครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
แล้วค่อยเจอกันไหมน้องห้อยเนาะ
อันนี้เมียหน่อยหลายๆได้ไหม
ครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งหัวของพ่อหนูฉายาพ่อคือพ่อหนูของถูก
ครับ
ถือแท้บ่ถือแท้มาเบิ่งกันครับมา
ถูกตัว
ถือแท้บ่มื้อนะ
35 6นี่ไหม
ฮะ
36นี่ไหม
36ได้2ตัว
ครับ
2ตัวก็ตกตัวละ10,000กว่าบาท
เออ
ต่อดีบ่ครับ36อ่ะ
ได้อีก
ลูกนี่เป็นบักลาเด้อครับเด้อบักลาประมาณ
ครับครับ
4-5 เดือน มาพ่อหนูแม่เขามา อีหลานี่เครื่องพานะครับ หางดีอยู่
หนังดี
พานลูกจากตัวแล้วครับ พานลูกจากตัวแล้ว
เนี่ยตัวสอง
ตัวสองตอนนี้ได้พอขึ้นหรือยังคุณพ่อ
เขาทับแล้วว่าสันว่าเขาอย่างนี้
ผสมผู้ใดพ่อธรรมดาหรือพ่อมียี่ห้อครับ
พอธรรมดา
ผมสูง135ขึ้นบนนะพ่อเนาะ
ครับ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 
30,000เท่าไหร่ก็
36,000
36,000ไปส่งให้พี่น้องนะพ่อเนาะ
ครับ
จาก100 กิโลถอย
ครับ
เอาเบอร์มาพ่อมา เบอร์โทรศัพท์พ่อ
ร่วมกันไป
เอาหาเบอร์เห็นครับ เบอร์พ่อหนู ของถูกมาจากโคกพ่อใช้ดิพ่อเบอร์
ครับครับครับ ครับ
0621583755นะครับพ่อหนูของถูกพ่อหนูครับเอ้าเมื่อนี้25แล้ววันคริสต์มาสแล้วครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของทางฝรั่งเนาะ
ครับครับครับ
เราบ้านเขาก็อีกบ่กี่มื้อที่สิ้นปี
ครับ
อวยพรให้พี่น้องบ่ว่าอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกเมืองนาเอาพ่อเอา
ครับ โชคให้หมานคำคุณ ร่ำให้รวยสุขคนสุขสุขคนโชคให้หมานเด้อ
ครับ พ่อหนูปีหน้าก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ
ครับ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 
ค้าขายง่ายมือให้คล่องๆอ่ะเป็นลมโพลมไซลูกหลานขอบคุณอะไรพ่อ
ครับ ครับ ครับครับครับ
พาพี่น้องมารู้จักห้อยคนนึงครับพ่อเอื้องเราเป็นห้อยอาวุโสเรามาจากบ้านเรานะพ่อเนาะ
บ้านเราครับ
บ้านเราพ่อเอื้องหวัดดียังมื้อเช้าเด้อพ่อเด้อหวัดดีครับหนาวหนาวมื้อนั้นนะพ่อเนาะ
ครับ
ได้มาสองสาวที่พ่อมื้อน่ะ
ครับโบมาสาวสาวหนึ่งเมียหมันหนึ่ง
เอานางแดงก่อนพ่อมา
ครับ
นางแดง นางแดงนี่เป็นงัวสาวที่นะครับ
ครับหัวสาวพร้อมจีเต้ทับแล้วก็มึงปรากฏว่า
พ่อเบิ่งเครื่องเขาดูเครื่องเขาแดงหรือดำ
ครับ ครับดำครับ
เครื่องดำ
ดำ แต่ว่าบ่ดำบ่ออกบ่ออกขอบ
แล้วในหนังดีของเรากับแข้งขาดี
ครับ
ไอ้แม่นหัวนี่แม่นธรรมชาติหรือว่าแต่งมาครับ
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ ให้ได้ขึ้นแล้วด้วยครับนะ
ครับ
ผมสูงกันที่130ขึ้นพอแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
ชั้น40นี่ก็ดีบุดบิด
ครับ
พึ่งเท่าไหร่ครับลาไว้ลานะ
ว่าไว้32ครับ
32 ราคาวานะครับ
ครับต่อได้ ครับ
ต่อรองได้ที่ได้ขอเบอร์พ่ออึ้งพ่ออึ้งเบิ่งหนังข่าวมา
ครับ
นังข่าวนี่ท้องสิครับนะ
ครับท้องได้5 เดือน 6 เดือนแล้วครับ
ผสมผู้ใดไว้ครับ
ผสมซาลูเล่ไว้ครับ
โอ้ผสมไชโลเล่
ครับ
เอาเนื้อหนังเนาะ
ครับ
ตัวที่เท่าไหร่เนาะเนี่ยครับในท้อง
ครับลูกตัวที่3ครับ
ตัวที่สาม แล้วประกันท้องแล้วนะพ่อเนาะ
ครับรับประกันท้องครับ
เครื่องพานะครับ เครื่องพา พ่ออึ้งเท่าไหร่ครับพ่ออึ้ง
อันนี้ 26,500ครับ
ไปส่งได้บ่ครับราคาเนี่ย
ครับเลยครับกันบ่ไก่เจ้าจากชัยภูมิ
ต่อรองได้บ่พ่อ
ครับต่อได้แน่หักบ่ไหลบ่ได้
มาเบอร์มาพ่ออึ้งมาเอาเบอร์มา
ครับ
เบอร์โทรพ่อ
082ครับ
ครับ
863 3961
พ่ออึ่งจากบ้านเล่าเลยครับเด้อนะครับพ่ออึ่งมื้อนี้วันที่25แล้วครับอีกบ่กี่มื้อที่สิ้นปีนะพ่อเนาะปี6ก็ที่ผ่านไปปี67ก็ที่เข้ามา
ครับ ครับ
พ่ออึ่งอวยพรให้พี่น้องทั่วโลกน้ำกันนะครับอ่ะ
ครับครับพี่น้องให้อยู่ดีมีแหงทุกคนทุกคนครับ ยังไงก็ได้ เบิ่งค้าขายกันมันยากแน่
พ่ออึ้ง
ครับ
พ่ออึ้งก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ
ครับครับครับ
ปีหน้าฟ้าไม่ค้าขายไก่คล่องนะพ่อเด้อ
ครับ
ขอบคุณมากมื้อนี้ก็หมานะคุณพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องอย่าได้งัวไปเลี้ยงของพ่ออึ้งสองตัวค่อยโทรหาเราเด้อครับ
ครับ
มันหมานเด้อพ่ออึ้งเด้อมันหมานครับ เนื้อหนังดีของเราอยู่ครับนะ พาพี่น้องกับเบิงงัวเลี้ยงของห้อยสิทธิ์มาจากแก้งสนามนางห้อยสิทธิ์ครับ สวัสดีพี่น้องน้ำกันครับผมสวัสดีครับมาเริ่มแต่ใดก่อน
ครับสวัสดีครับ
ลาตัวนี้เป็นงัวสาว
เมียสาว
สาวตัวนี้ใกล้ที่ขึ้นแล้วบอกครับ
ไหนก่อน
เขาที่มีอาการติดสัตว์ยังครับ สาวตัวนั้น ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ความสูงที่104ฮอดบ่ครับ
พอถึงหรือวะ
เนาะ
3 กว่า
40ถอยเนาะเอา 40 ถอยเออ40ถอย
20 ถอยครับ
กับ ไอ้เป็นบ้านๆบ่ครับ ห้อยสิทธิ์เปิดเท่าไหร่ในลานนะ
เกิดไว้29,500ครับ
ต่อนี่บ่ครับ29,500ราคาพอฟังของเรา
29,500
ครับเนื้อหนังดีไปให้เบิ่งเครื่องน้ำกันดูครับ ถอยเบิ่งเครื่องน้ำกันพุ่น วางเลยครับเสียงวางเลย สวดทรงเราดีแล้วล่ะครับนะ เครื่องพาได้ลาเนี่ยครับนะ ห่างเหืองดีของเราอยู่เครื่องพา29,500ตัวใดครับตัวที่สองปะนี่บ่สาวหัวล้นนะ
นี่เมียท้องเมียท้อง
เอาทองแล้ว เอาลายยืนลายยืน อีหลานี่เครื่อง
ท้องหาเดือนกว่า
ออกดำๆพุ่นนั่นนะ ท้องเลขเดี๋ยวแล้วครับ
หาเดือนกว่า
ผสมผู้ใดไว้ครับ
ผสมแบบช็อกโกแลต
โอ้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เรารับประกันทองแล้วด้วยครับนะ หัวโล้นนะครับ เนื้อหนังดีห้อยสิทธิ์เท่าไหร่ความสูงแล้วอ่ะ
40ขึ้นนะครับ
เนาะ ราคาได้ครับ
37,000
ตามคุณภาพสินค้านะครับ อ่ะน้ำของเราอยู่ตัวที่3ครับ ตัวที่3นี่เป็นชุดใหญ่เลยครับนะ
นี่ก็ท้องเหมือนกัน
อันนี้เปิดตัวเดียวหรือเปิดกับลูกครับ
บ่มีลูกนะครับลูกขายแล้ว
อ๋อเปิดตัวเดียวท้อง
ลูกค่าท้อง
ได้จากเดือนครับท้อง
5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าความสูง150พุ่นละเบื้องแล้วนะ
150 บวก
ผสมผู้ใดไว้ในท้องนะครับ
ผสมพ่อบ้านครับ
พอบ้าน พ่อห้อยสิทธิ์เปิดเท่าใดลาเนี่ย
เปิดไว้33
33อันนี้หัวใหญ่เลยครับเด้อนี่ หัวใหญ่หางดีอยู่หางเล็กหางยาวเครื่องดำหรือเครื่องผ้าครับเป็นนะ เครื่องที่ออกแดงๆนะครับ เครื่องผ้าแล้วว่าแดงอะไรก็ดำ นั่นแล้วก็คมดีอยู่ตามคุณภาพสินค้านะครับเนี่ย ป้าตัวที่4ครับชุดที่4นี่บอกครับชุดนะชุดออกนินๆนะ
นี่เป็นแม่ลูก
แม่ลูกแม่จะเป็นสีนินนะครับลูกเป็นลูกอย่างครับนะสาว
ลูกตัวเมีย
ลูกสาวได้เท่าใด5 เดือนบ่ครับฮอดบ่ ห้อยสีตัวนี้ก็ท้องหรือยังครับ
ย่างครับย่าง
ท้องว่างอยู่
ว่าง
ถ้าเราจะไปตัวที่เท่าไหร่ถอด2
ตัวสองครับ
ตัวที่3เนาะเราจะไปตัวที่3ความสูงก็ที่140ได้อยู่ครับ ได้ว่าอยากขาดน้ำเลี้ยงเนี่ย เท่าไหร่ครับคมเนี่ย
37,000
37,000เอาโทรหาเราที่ได้ขอเบอร์ไว้
ตัวเมียอย่างดี
ครับต่อรองได้เลยครับเด้อ มาชุดสุดท้ายชุดที่4
นี่ก็แม่ลูกแม่ลูก
ชุดที่ 5อันนี้ก็แม่ลูกไอ้ลูกน้อยๆอยู่นะก็ออกมา
ลูกออกได้2 อาทิตย์
ลูกสาวลูกซ้ายครับ
ลูก น่ารัก
ลูกสาวดีครับลูกสาวโอ้ยลูกสาวเป็นลูกผู้ใดครับนะ
ลูกปักไหนบ่พ่อบ้านนะครับ
โอ้
ผมพ่อบ้าน
พาจากตัวแล้วครับพาลูกอะ
ลูก3 ตัวหรอวะ
เราจะไปที่ซีเนาะ
ครับ
ความสูง140ขึ้นอยู่ดอกครับ
20 บวก
เครื่องผ้า ห่างเดี่ยงเราอยู่เท่าไหร่ครับคมน่ะ
เปิดไว้35,000
35,000ต่อรองได้เลยครับเด้อราคาที่เปิดไว้นะ
ต่อรองได้ส่งฟรี100 กิโล
ขับมาเอาเบอร์มาห้อยสิทธิ์มา
เบอร์โทร 081 2933471
เอาไหมครับอีกรอบนึงวองแหงครับเสียงบ่เข้า
081
ครับ
2933471
ห้อยสิทธิ์จากแก้งสนามนางเอาห้อยสิทธิ์ครับอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปี2566เนาะ
ครับ
อีกอาทิตย์เดียวก็ที่เป็นปีใหม่แล้วอ่ะอวยพรในพี่น้องทั่วโลกนะครับ
ครับอวยพรให้พี่น้องทุกคนลูกค้าทุกคนนะครับเด้อ สมความมุ่งมา่ปรารถนา อวยพรปีใหม่ ให้ร่ำๆรวยๆ อยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับเด้อ
ครับห้อยสิทธิ์กันนะครับเด้อปีหน้าให้ร่ำให้รวยค้าขายก็ให้คล่องๆสุขภาพแข็งแรงห้อยสิทธิ์เด้อปีหน้าก็เจอกันครับขอบคุณมาก มื้อนี้25เนาะเสียมาดเนาะเป็นวันคริสต์มาสได้หมดนะครับเป็นวันแบบปีใหม่ของสังสวนฝรั่งเพิ่นบ้านเฮาอีบ่จี้มือสิ้นปี อ่ะเสียมาด
ใส่เสื้อแดงไป กินบ้าน
เดี๋ยวปีหน้าฟ้าไม่ค่อยเจอกันเฮาอวยพรให้พี่น้องทั่วโลกนะครับเพราะว่าอยู่เมืองไทยเมืองนอกอันนี้ห้อยขนองนี่ห้อยมาดครับอ่ะ
ใส่เสื้อแดงครับ
สวัสดีครับพ่อแม่ของชาวงัวชาวควายครับ ทั่วประเทศครับ เมื่อนี้เป็นวันที่25อันบ่ธันวาคม <laughs> ที่ส่งท้ายปีเขาครับต้อนรับปีใหม่ ปี67ปี67ให้ผมรวยๆนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศครับ
ได้เมียอีกผู้นึงติ
บอกครับ
พี่น้องก็
ผมสร้างคอนโดอยู่ครับเดือนครับ
พี่น้องก็ให้รวยผมเนาะพี่น้อง
ก็จะให้รวยเกินผมครับให้ รวยก็ผมจักน้อยนึงผมรวยก็พี่น้องทั่วประเทศครับ
แกกำลังออกเงี้ยไหมหน่อยแกเฮ็ดบ้านแล้ว เฮ็ดบ้านแล้ว
ให้ขน้องก็สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับร่ำรวยครับ
เสียมาก็ให้ได้เมียมาอีกคนนึงเด้อพี่น้อง
ผม
ร่ำรวยร่ำรวยพร้อม
113 ปี
ครับครับ
ครับ113 ปีครับ
ปีหน้าฟ้าไม่ก็เจอกันนะเฮาได้ครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
แม่ค้ามาขายแมง
กับข้าวเม่าอ่อน
ขายข้าวเม่าข้าวเม่าอ่อนอันนั้นยังครับน่ะ
เห็ดกระด้าง
โอ้ยจะได้เงินผู้ใดผู้เฒ่าเขียวว่าดี
คนนมเนี่ยนะ
ต้องมาปั้นอย่างละเอียดเนาะ
แมง20 บาทนะคะ
ข้าวเม่าดีครับ ข้าวเม่า มาเจอพ่อแป้ไม่เห็นหน้ากันมันครึ่งปีแล้วบอกครับ
เอาหลายคนนั่นนี่หรอก ประมาณ8-9 เดือนนี่หรอก
ดีนะจำซื้อกันได้นะครับนะ
ครับผมครับผม
พ่อแป้เป็นยังไงแน่ครับ หรือว่าเบอร์ล้อเหตุการณ์
รอเบิ่งเหตุการณ์สถานการณ์มันเปลี่ยนไปหลายโพดเลยอยากหยุดเบิ่ง
ครับ
เดินมันก็เดินได้หรอกมันแบกขาดทุนหลายกว่า
ปีหน้าฟ้าไม่เข้าว่ากันเนาะพ่อเนาะเอาพ่อแป้อาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายของปี66แล้วอาทิตย์หน้าก็เป็นปี67อวยพรให้พี่น้อง ทั่วโลกนะครับอ่ะ
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวพ่อค้า แม่ขายทุกคนนะครับเรื่องที่เขาตลาด ทุกๆนัด ก็ให้มี ความสุขความเจริญในปี67ค้าขายลำๆรวยๆทุกคน ตลอดซุ้มนางอยู่นี่ละ รับเอาได้ไหมรับเอาบุญกุศลได้ไหม
ผู้อาวุโสอวยพรนะ
อายุมันควรยืนทุกคนเด้อ
อ๋อขอบคุณอะไรพ่อแป้กันเด้อสุขภาพแข็งแรงพ่อแป้เด้อ
ครับ
ปีหน้าก็เจอกันไหมครับผมขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ บรรยากาศนัดมื้อนี้อาจจะบ่คึกคักปานใดเพราะว่ามันใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับ บรรดาในห้อยหลายคนก็เอามาขายผู้ลางคนเอามาสองนะครับก็ติดมือกลับบ้านก็มีแต่ก็ได้ขายกันเนี่ยอยู่ 100% ก็ได้ขายเยอะมาจาก 30-40% นะครับมื้อนี้ ถ้าพี่น้องมีโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่ถ้ามีโอกาสจะค่อยมาเลาะเบิ่งนะครับ ตลาดบ้านหนองขามตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ หลักๆแล้วตลาดแห่งนี้ที่เป็นงัวเลี้ยงนะครับเป็นตลาดงัวเลี้ยง ราคางัวช่วงนี้ก็พอฟังอยู่ครับ ตามที่พูดคุยกันในห้อยก็ 30,000 ถอยลงมานะครับราคางัวตอนนี้ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามและก็ติดตามรับชม เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ก็เจอกันนะครับ ขอบคุณครับและก็สวัสดีครับ